สวัสดีครับผมจากเกตอิมพอร์ตครับผมวันนี้ก็มานำเสนอครับเป็นรถ ATV 125cc บอดี้กลางครับวันนี้มาในโทนสีเหลืองนะครับผมนะฮะสวยงามหล่อเข้มเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะนี่ครับนะฮะไฟหน้า LED สีดวง นะครับผมไฟหน้า LED สีดวง ไฟหน้าอีก2ดวงนะครับเป็น6เลยนะครับผมนะฮะ ไฟเลี้ยวมีให้พร้อมกับด้านข้างนะครับผม กับด้านข้างแต่งไปให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะครับผมแล้วก็ ยางอะไหล่ด้านหลังนะครับติดตั้งไปให้เรียบร้อย นี่ครับผมนะครับ เข้มเลยทีเดียวหล่อเข้มเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นยอดนิยมทนทานดูแลง่ายนะครับน้ำมันเครื่องนะฮะใช้น้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไปเลยนะครับระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับนะฮะดูแลง่ายมากนะครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9591 เหมือนมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องผสมเลยครับผมเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมถอยหลัง1เกียร์ครับผมกดไว้ข้างหลังเดินหน้า3กดหน้าครับ1 2 3นะฮะเป็นระบบออโต้คลัตช์ไม่มีดับ ขับขึ้นเนินทางชันนะครับไม่มีดับนะฮะขับง่ายทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังไฟเลี้ยวมีให้พร้อมนะครับผมนะฮะท่อไอเสียอลูมิเนียมปลายคู่ออกทั้ง2ท่อให้เสียนะฮะนี่ไฟเบรกขนาดใหญ่นะครับผมนะฮะหัวบอลลากพ่วง นะครับผมดิสเบรกหลัง นะครับโช้คหลังขนาดใหญ่นะฮะผม นะฮะ นี่นะครับผม ดูที่คันเร่งครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผม นะครับที่สตาร์ทเครื่องนะครับผมเนี่ยสตาร์ทเครื่องกดลงไปนะครับผม นะครับ นี่ก็มันครับเบรกนะครับเบรกหน้าเบรกหลังสามารถล็อกได้นะครับเวลาจอดบนเนินทางชันที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับผมนี่ฮะที่วัดน้ำมันนะครับปริมาณน้ำมันนะครับ หน้าปัดก็มีตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับ เนี่ยเราเปิดสวิตช์นะครับผม นี่ตำแหน่งเกียร์ขึ้นมาเลข0นี่เกียร์ว่างครับแต่เวลาใส่เลข1มันก็ขึ้นเลข1เลข2เลข3เกียร์ถอยหลังเป็นเลข4นะครับผมนี่ฮะนะครับ นี่ครับ มีรีโมทขโมยด้วยครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรีโมท ครับนี่ รีโมท นะฮะนี่ครับผมรีโมทนะครับผม สตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้ด้วยนะครับกดนะครับผม สตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้เลย นะครับสนใจทักกันมาได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม นะฮะเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933265790 นะครับ 0933265790 เบอร์ Line ID Line นะครับ ATV 123 นะฮะ ID Line ATV 123 นะครับสนใจทักกันมาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ